รีวิวนี้จะดีดาออกหน้าออกตาหน่อยนะ คุณนายพามาดินเนอร์ฉลองวันเกิดที่สิริมหรรณพมานั่งกินข้าวบนเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศสุดปังอลังการดาวล้านดวง พิกัดด้านในสุดของเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เจริญกรุง เป็นเรือใบลำใหญ่ตกแต่งอย่างสวยงาม เหมือนย้อนเวลาไปอยู่บนเรือสมัยโบราณ กับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มตาแบบ 180 องศา เราจองเป็นเซตเมนูรวมเครื่องดื่มผ่าน HUNGRYJUG มา เลือกอาหารได้ 8 เมนูพร้อมเครื่องดื่มอีกคนละแก้ว ทั้งหมดนี้ 3990 เน็ต เทียบกับรสชาติบรรยากาศและบริการนี่ถือว่าคุ้มมากๆ ตรงกลางจะเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์ สั่งเครื่องดื่มเสร็จก็ไปเดินเล่นนั่งเล่นถ่ายรูปได้ทุกมุม บอกเลยว่าถ้าใครจะมาให้เตรียม reference เตรียมท่า pose ถ่ายรูปให้พร้อม เพราะเรือเขาสวยจริงๆ เก็บรายละเอียดได้ดีทุกมุม รับรองว่าได้รูปสวยๆ กลับบ้านแน่นอน เราเลือกนั่งที่โซน upper deck บรรยากาศก็จะสวยงามประมาณนี้เลย มาแล้วอาหารที่สั่งไว้ เราเลือกสั่งหอยนางรมสดนำเข้า สั่งเป็นแบบ Chef Choice เขาก็จะคละชนิดมาให้ จานนี้เป็น House Cured Dill Salmon กินคู่กับข้าวพองกรอบๆ และสลัดอะโวคาโดส้มโอ Scandinavian Calamari Fish and Chips ปลาฮาลิบัตชุบแป้งทอดกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟมาคู่กับ fries ที่ทำจากมะละกอ สเต็กปลาเนื้อวากิวย่างสมุนไพร สเต็ก pork chop ซอสน้ำพริกเผา อันนี้อร่อยมากแนะนำ พอช่วงเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกไปจนถึงช่วงค่ำก็จะเห็นแสงไฟสวยงามทั้งสองฝั่ง บรรยากาศดีมากจริงๆ อยากให้ได้มาสัมผัสกัน ขนมหวานสั่งไปเป็น Nordic Honey Panna Cotta แจ้งไปตอนจองว่าเป็นวันเกิด เขาก็จะมีของหวาน complimentary ให้ด้วย ใครสนใจก็จองได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์ HUNGRYJUG กดเข้าไปเลือกดูแพ็กเกจดูเมนู เลือกวันเวลาเลือกจำนวนคน ใส่รายละเอียดแล้วก็กดจองได้เลย ดีงามคุ้มค่ามากจริงๆ ตามมาจัดกันได้ที่สิริมหรรณพ